ลมโชยพัดปัดปลิวรถแล่นชิวไปตามทาง ปั่นกันเร็วว่องไวตามเพื่อนไว้อย่าให้ห่าง แดดแรงก็ไม่กลัวหมวกบังหัวแว่นบังตา เหนื่อยกายแต่สุขใจโลกสดใสอยู่ข้างหน้า หนทางอีกไกลหากเหนื่อยก็ผ่อน ขาฟรีปล่อยไปจิบน้ำเสียก่อนพักตาปล่อยใจให้กายคลายร้อนก่อนจอนอีกครั้งจักรยานไปแห่งไหนได้ตามใจในโลกกว้าง ปั่นไปได้ทุกทางขาสองข้างพาเราไป ไม่ต่างจากชีวิตที่เราเลือกทางเดินไป ด้วยพลังและหัวใจเราจะไปได้ทุกหนแห่ง ปั่นไปบนเส้นทางเห็นโลกกว้างสิ่งใหม่ๆ เปิดตาจมูกหูให้รับรู้ความเป็นไป ชีวิตใช่แต่หาเรื่องมุ่งหน้าสู่เส้นชัย อย่าลืมดมดอกไม้ระหว่างทางชื่นหัวใจ หนทางอีกไกลหากเหนื่อยก็ผ่อน ขาฟรีปล่อยไปจิบน้ำเสียก่อนพักตาปล่อยใจให้กายคลายร้อนก่อนจอนอีกครั้งจักรยานไปแห่งไหนได้ตามใจในโลกกว้าง ปั่นไปได้ทุกทางขาสองข้างพาเราไป ไม่ต่างจากชีวิตที่เราเลือกทางเดินไป ด้วยพลังและหัวใจเราจะไปได้ทุกหนแห่ง หนทางอันไกลหากเหนื่อยก็ผ่อนขาฟรีปล่อยไปจิบน้ำเสียก่อน พักตาปล่อยใจให้กายคลายร้อนก่อนจอนอีกครั้งจักรยานไปแห่งไหนได้ตามใจในโลกกว้าง ปั่นไปได้ทุกทางขาสองข้างพาเราไป มีต่างจากชีวิตที่เราเลือกทางเดินไป ด้วยพลังและหัวใจเราจะไปได้ทุกคนแห่ง
ครับก็เป็นกระแสอยู่พักหนึ่งนะครับสำหรับน้องซึ่งใช้จักรยานแม่บ้าน
ครับผม
เดินทางไกล
ครับ
ไม่รู้ไกลแค่ไหนหรือว่าอะไรแค่ไหนเรามาทำความรู้จักกันนะครับ น้องอะไรนะครับ
ครับผมครับชื่อณัฐวุฒิ นนทิการนะครับชื่อเล่นชื่อแซมครับผม
ครับ
ครับ
ใช้จักรยานที่บอกว่าจักรยานแม่บ้านไปปั่นกับกลุ่มที่นักปั่นใช้เสือภูเขากันไกลเท่าไหร่ครับไกลที่สุด
ครับผม ถ้าปั่นกลุ่มก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นทริปที่ว่าไปกับทางเครือข่ายจักรยานหาดใหญ่ถ้าไกลๆสุดก็คือปั่นไปกลับสงขลาไปเยี่ยมชมเรือเอสเพรันซ่า
ครับ
ครับผมก็ประมาณ70กิโล
แล้วจักรยาน
คือที่ปั่นไปกลุ่มครับผม
คันนี้มันแต่งพิเศษยังไงถึงได้ปั่นได้ไกลขนาดนั้น
แต่งพิเศษยังไงครับก็ พิเศษไม่ก็ไม่พิเศษเท่าไหร่แต่ก็คือว่าช่วงหลังๆก็คือผมเริ่มซ่อมสามารถปั่นจักรยานได้ก็คืออาจจะ คล้ายๆแต่งตรงที่อาจจะระบีใหม่ใส่ลูกปืนใหม่อะไรแบบนี้เพื่อให้มันลื่นขึ้นครับผมครับ
ครับ ให้มันเลื่อนขึ้น
แต่ว่าอุปกรณ์หลักๆก็คือเดิมๆตามสเปคของมันครับผม
โดย แล้วมีความรู้สึกยังไงครับเวลาเราใช้จักรยานแม่บ้านเข้าไปปั่นกันในกลุ่มที่เขาใช้เสือภูเขากัน
อ๋อก็พอดีว่าช่วง ทางเครือข่ายจักรยานก็คือไม่มีการเลือกว่าต้องปั่นจักรยานแพงนะต้องปั่นจักรยานหรูนะก็คือสามารถเข้าได้ทุกจักรยาน
ครับความเร็วเท่าไหร่ครับที่ไปกับเขา
ทุกประเภท ก็ประมาณ20ครับผมเรื่อยๆครับผม
20ก็คือไปได้สบาย
ไปได้สบายครับ
ก็แสดงว่าจักรยานแม่บ้านถ้าหากเราปั่นเป็น เราก็สามารถเข้าร่วมทริปกับคนอื่นได้
ครับผมครับ
ครับ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือว่าถ้าเป็นทริป
อยาก
ที่เรียกว่าตามภาษาจักรยานเรียกว่าขาค่อนข้างแรงหน่อยนึงก็คือว่าอาจจะความเร็วที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ก็คืออาจจะต้องออกแรงหน่อยแต่ก็คือว่าจะนานๆสักครั้งหนึ่งแต่คือส่วนใหญ่ลักษณะการปั่นของผมคือจะปั่นเดี่ยวครับผม
แต่ก็ไปได้
ก็ไปได้ครับ
อ๋อแล้วปกติในชีวิตประจำวันน้องแซมใช้จักรยานไหมครับ
ก็ใช้จักรยานใช้ตลอดครับใช้ตลอดเลยครับผม
ครับ ทำอะไรบ้างครับที่ใช้ในชีวิตประจำ
ก็ปั่นไปที่ทำงานประมาณระยะประมาณ 1.5 กิโลเมตรก็ไปกลับ 3 กิโลครับผมหรือทำงานเสร็จปุ๊บ ก็เอาคันนี้ไปออกกำลังกาย ใกล้ช่วงแข่งก็เอาไปซ้อมครับผม
แล้วคิดว่าจะใช้จักรยานแม่บ้านในการออกทริปอยู่ประจำต่อไปไหมครับ
ก็อาจจะ ใช้อยู่ช่วงหนึ่งก็คือว่าเหมือนกับจะมีทริปคล้ายๆเหมือนกับว่าต้องการทดสอบตัวเองอีกประมาณสัก
ครับ
2-3 ทริป
ครับ
อย่างเช่นประมาณวันละ300กิโลหรือไม่ก็ขึ้นดอยสูง ประมาณอย่างเช่นดอยสุเทพอะไรมาแบบนี้
ครับ
ก็ถ้าพอใจแล้วก็คือจะเลิกอาจไม่เชิงเลิกก็คืออาจจะปลดระวางจักรยานแม่บ้านตัวนี้ปั่นไกลๆหรือปั่นหนักๆก็แต่ว่ายังไม่เอาไปไหนก็คือยังปั่นไปทำงานปกติ
ครับ ก็ยังเก็บไว้อยู่ อ๋อ
ปั่นไปใกล้ๆครับผมไปเข้าเมือง ไปซื้อของกินอะไรมาแบบนี้ครับผม
อยากให้แนะนำหน่อยครับว่าถ้าเกิดว่าน้องๆที่สนใจที่จะใช้จักรยานแม่บ้านในการใช้ในชีวิตประจำวันหรือในการร่วมทริปต่างๆควรมีคำแนะนำหรือว่าบอกเขายังไงบ้างครับเรื่องความปลอดภัยหรือเรื่องรถที่จะต้องดูแลยังไงบ้าง
ก็สำหรับความปลอดภัยก็คือว่าต้องมีไฟ
ครับ
สำหรับตอนกลางคืนเผื่อ ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า จักรยานแม่บ้าน ก็คืออย่าง ราคามันก็ไม่สูงมาก
ครับ
ถึงแม้ว่าจะหายแต่ก็ยังโอเค
ก็ยังไม่เสียดายมาก
แต่ก็ยังไม่เสียดายมากเท่ากับจักรยานประเภทแบบเฉพาะทางแบบเสือภูเขาหรือว่าเสือหมอบ
ครับ
ครับผมแต่ก็อีกอย่างหนึงก็คือว่า ไม่ว่าจักรยานประเภทไหนควรมีที่ล็อก
ครับ
ครับผมเพราะจักรยานแม่บ้านของผมไม่ได้ล็อกก็เกือบหายแล้วเหมือนกันครับ ประมาทไม่ได้ครับ
เกือบหายกับเกือบไม่หายนี่น่ากลัวนะเกือบไม่หายนี่น่ากลัวกว่านะ
<laughs> เกือบไม่หายน่ากลัวกว่าครับผมครับ <laughs> คืออย่าไปแบ่งแยกครับผม ก็คือจักรยานก็ ทุกคันมีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีเหมือนกันครับผม ก็ แต่ว่าจักรยานแม่บ้านคืออาจจะต้องใช้แรง มากนิดนึงในการปั่นที่ว่าต้องเทียบปั่นเทียบเท่าเสือภูเขาอะไรแบบนี้ต้องใช้เวลาซ้อม ครับผมแต่ว่า
ก่อนหน้าที่จะใช้จักรยานออกทริปกับเขานี่คือซ้อมอยู่ก่อนหรือว่าขี่ทุกวันอยู่แล้ว
ขี่ทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ซ้อมอยู่ก่อนด้วยแต่สมัยก่อนคือผมไม่ได้ปั่นจักรยานแม่บ้านแบบนี้
ครับ
คือมีเสือภูเขาอยู่แต่เสือภูเขาหาย
อ๋อ อ๋อหาย
<laughs> ก็เลยเอาจักรยานแม่บ้านที่อยู่จากบ้าน
เผื่อว่าหายมันจะได้ไม่อันตรายมากไม่เสียดายมากใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับผม ไม่เสียดายมากแต่ก็คือถ้าหายก็เสียดาย แต่เสียดายน้อยหน่อยแต่ตอนนี้คือคันนี้หายยิ่งถ้ายิ่งหายยิ่งเสียดายเข้าไปอีก
เพราะว่ามันเป็นตำนานแล้วเป็นตำนานแล้ว
เป็น
นี่เป็นตัวอย่างที่อยากให้คนไทยทุกคนนะครับ เห็นว่าจักรยานไม่จำเป็นต้องราคาแพง แต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องมาซื้อจักรยานละแม่บ้านไปขี่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งยืนยันได้ชัดเจนว่าจักรยานอะไรเราก็สามารถออกทริป หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องแซมมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ตามนี้น้อง
1 2 3 เฮ้
สองสาม